บ่าวเดินนี้สาวผู้หาย เว้านำอายอายบ่มอง
ในใจอยากได้ทั้งสอง
อีหยังพยาพาน
หูอยู่ว่าบ่ถูกต้อง เนี่ย
แม่นอีหยัง
เอาก็จะร้องได้ข้อยก็ร้องได้ซ้ำเพลงซื่อๆเนาะ
โอ้ ยข่อยร้องเพลง
เออข้อยก็ร้องเพลงจะว่าข้อยล่ำบ่เอา
เอาเป็นจังไดมาจังไดมื้อนี้มาทักทาย เอฟ ซี แฟนคลับเนาะพี่น้องเนาะเอาข่าวของพระเอกรถแห่มาฝากพี่ตอนน้องเขมกมลชัยรถแห่เจริญศิลป์เป็นจังไดมาจังไดจังออกมาเว้าว่าจังสี่พญาคำผานขอบคุณทุกความหวังดีขอบคุณทุกคำแนะนำครับบางสิ่งบางอย่างผมก็บ่สามารถเฮ็ดได้เพราะต้นทุนผมบ่หลายพะนะพญาคำผาน
อืม เออ
อ่ะแต่ว่าก่อนสิไปหนามาหลังคือเก่าเหมือนเดิมสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำทีเคารพรักสู้ผู้สู่คนมื้อนี้มาพบมาพอกันคือเก่าพี่น้องกับแอดมินหน่อยคนเก่าคนเดิม
ก็ไปพาคนโกสุริโยบ้านทามิตะโกไปหนาโกไปหนาอย่างเดียวอย่ามาแต่งอย่ามาแต่งอย่ามาแต่งเออ
อย่ามาแต่งอย่ามาแต่งติอ่ะ
เออบ่ได้เฮ็ดแข่งกับไผว่าซั่นว่าเฮ็ดรถแห่
อ่ะ สำหรับคลิปนี้ขออนุญาต
อืม
เอฟ ซี แฟนคลับใส่เกียร์ซีเลยให้คำผานเปล่าพี่น้องเป็นจังใดมาจังใดเข็มกมลชัยเสียงทองได้ออกมาเคลื่อนไหวหรือว่าพระเอกเข็มกมลชัยนั่นแหละเจ้าของรถแห่เจริญศิลป์พี่น้องออกมาเคลื่อนไหวว่าจังสี่พยผาน
ครับผม ครับ
ขอบคุณทุกความหวังดีทุกคำแนะนำครับบางสิ่งบางอย่างผมก็บ่สามารถเฮ็ดได้เพราะต้นทุนผมบ่หลายที่ผมเฮ็ดรถแห่ก็เพราะผมรักในอาชีพนี้ผมบ่ได้เฮ็ดแข่งกับไผผมทำเพื่อให้เจ้าของมีงานทำเพื่อให้เจ้าของมีพื้นที่ยืนถือไมค์ได้ร้องเพลงและเพื่ออนาคตให้ลูกๆผมได้เฮ็ดต่อหรือเขาอาจจะไม่ทำก็แล้วแต่เขาผมบ่ได้เฮ็ดแข่งกับไผนอกจากโตผมเองอ่าแล้วก็ใส่เบอร์โทรพร้อมเดี๋ยวให้คำผาน
อืม ครับ
ศูนย์ เก้า แปด เก้า สี่ เก้า หนึ่ง หนึ่ง หก เก้าโทรมาเด้อถ้าอยากได้รถแห่ว่าซานบาทสิลงเนาะ
โอ้ย รุ่นบัด
ฮะ
ว่าแม่นว่าโทรมาเด้อคันอยากยืมเงิน
เอาบ่ เอาเป็นจังใดมาจังใดเนาะพี่น้องเนาะนี่ล่ะสำหรับ
อืม
เอฟ ซี แฟนคลับเข้าใจอยู่ว่าเป็นความฮักความหวังดีความปรารถนาดีอยากให้ อ่ารถแห่สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แม่นบ่
อืม
ดีที่สุดล่ะแต่ว่าคือจังเพิ่นว่านั่นล่ะ
อืม
บ่ได้เฮ็ดแข่งกับผู้ใดเฮ็ดแข่งกับเจ้าของต้นทุนเพิ่นก็บ่หลายเพิ่นว่า
อืม
อ่าเป็นจังใดสำหรับรถแห่เจริญศิลป์ตอนนี้เรียกว่าเจ้าภาพเจ้าการเจ้างาน บ่ได้พักบ่ได้เศร้าสำหรับเจ้าของรถแห่พร้อมกับทีมทีมงานแล่นไปหาเจ้าภาพให้ผ่าน
อืม
ไปเซ็นสัญญาแม่นบ่
อืม
อ่าบ่สิเป็นงานแต่งงานขึ้นบ้านใหม่
อืม
งานบวชงานอีหยังก็แล้วแต่เอาเมียน้อยเอาเมียใหญ่จังซี่ก็จ้างเพิ่นได้คือเก่า
อืม คือฮะนี่
ฮะ
คือ
แนวใด
เอาเมียน้อยนี่ล่ะ
เออ
เออไปจ้างรถแห่เออหางบจักก่อนก่อน
แม่นบ่ บ่สิได้พอสามชั่วโมงบ่ล่ะ
เป็นอย่างค่อนตีกัน
สิบ่ได้เปิดซึกซะพร้อมเมียน้อยก็เมียใหญ่
โอ้ยจักแล้วเนาะเคลียร์กันเอาแล้วนะมองหันเนาะ
เอาเคลียร์กันเอาแม่นบ่เคลียร์ให้ลงตัวก่อนจังๆรถแห่
อืม อืม บอกง่ายๆว่าผู้ใดมีงานฉลองสืบสร้างอันใดอยากได้แนวไปสมโภชในการในงานพี่น้องเอิ้นใส่
อืม
รถแห่เจริญศิลป์ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกพี่น้องก็บ่ได้บังคับว่าให้ไปเอาเราเด้
เออ
เออแต่ว่าพิจารณาไว้แน่
อ
อืมเพราะว่าคู่มือนี่รถแห่ก็หลายเออผู้นั้นก็ว่าอันนี้ดีผู้นี้ก็อันว่าอันนั้นดีรถแห่เจริญศิลป์
ืม อืม
ตั้งแต่กี้เพิ่นบ่ทันได้มีเนาะเออบ้านเฮาก็ไปจ้างคันนั่นคันนี้คันนี้คันนั้น
อืม
บัดนี้มันก็บ่ได้มีหลายคันพวกบ่ได้เด้ผู้เพิ่นจ้างก็ได้
อืม
เออผู้ดีก็ไปถามเจ้าจ้างรถคันอันนี้อยู่ไสเออก็เอาต่อกันต่อกัน
อืม อืม อืม
บัดนี้มันก็เลยขาดความตื่นเต้นจักหน่อย
อืม
อืมพอตั้งแต่เจริญศิลป์มาพี่น้องเอ้ยแตกบ้านไป
เออ เจริญหูเจริญตาติบัดนี้
อย่างนี้ข้อยได้ยินข่าวๆว่าสามสามเจ้าภาพ
น่ะ ว่าไปอีกแล้วพ่อใหญ่ผาน
สี่เจ้าภาพสิจ้างแต่ว่าข้อยก็บ่ฮู้คือกันว่าเพิ่นมีการพูดคุยได้มือได้เว้นไปที่แน่ๆก็คือมันอยู่กับมือกับเว้นแหมเออสิไปจ้างรถแห่บ่ถามพาล่องเมืองเสร็จแล้วกัน
เออ อืม
เออเจ้าสิได้แห่บ่
สันพาบ่ตอบตกลงก็ก็คือบ่ได้ว่าซั่นเนาะหาเพิ่นติดงานแม่นบ่
แม่เอาหาเที่ยวเพิ่นติดงานหม้องอื่นเนาะ แม่น
เอาเป็นจั่งใดหลังจากที่ เอฟ ซี แฟนคลับเพื่อนพ้องน้องพี่เนาะพี่น้องเนาะเห็นโพสต์ของพระเอกเขมกมลชัยเรียกว่าเข้ามาส่งกำลังใจกันอย่างรัวๆพยพาน
ครับ
บางคนบอกว่า สามพัน สี่พัน ห้าพัน ก็มีพยพาน
อืม
สุดยอดแล้วพระเอกปังๆงานหลายๆรวยๆเด้อเพิ่นว่า
อืม
สุดยอดปังๆล่ะบางคนก็บอกว่าจังซี่พยคำผาน
อืม
ค่อยๆพัฒนาเมื่อองค์กรมีผลกำไรเนี่ยเป็นจังใด
อืมแม่น
ค่อยเป็นค่อยไปมีกำไรแล้วค่อยว่ากันว่าซั่นเถาะ
อืม
หลังจากที่เขาเอิ้นว่าเปิดฤดูกาลบ่รถแห่พยพาน
ก็บ่มันบ่มีเปียดปิดฤดูกาลเด้
แม่นบ่
แม่น
เออ
คือเล่นได้ตลอดแม่นเจ้าสิฝนตกข้อยก็เล่นได้นั่นแหม
หลังจากที่เปิดโตบ่
แม่น
หลังจากที่เปิดโตก็เรียกว่าตอนนี้ออกไปโชว์ผลงานการแสดง
อืม
หลายงานแล้วเนาะพี่น้องเนาะสำหรับรถแห่เจริญศิลป์นี่ล่ะเพิ่นก็อยากเฮ็ดให้เต็มที่นั่นล่ะพี่พานแต่ว่าบางครั้งต้นทุนคนเฮามันก็บ่คือกัน
ครับผม อืม
แต่ว่าอันนี้ก็บ่แม่นหมดน้อยๆเด้นี่พี่พาน
อืม อืม
เห็นสิบสองล้อนี่บ่แม่น
หากว่า
หากลัวแล้วแม่นบ่อ่า
อืมเจ็ดหลักหากว่าพี่น้องพระเอกเขมยืนยันแล้วเออผู้ใดก็อยากเฮ็ดให้มันงามคือกันนั่นล่ะแต่ว่าถ้า
เจ็ดหลักหากลัว
เอฟ ซี ท่านใดเนาะเออคิดว่าเออคันเพิ่มตรงนี้มันดีเออข่อยสิเป็นผู้ออกเองก็ลองโทรปรึกษากับพระเอกเขมได้เด้อโอ้ยข่อยว่าไฟมองนี้ไฟบีมเพิ่มอีกจักหกโตบ่เออข่อยสิออกเองจังซี่ก็ลองปรึกษาเพิ่นเบิ่ง
อืม โอ้ย เออ โอ
ห้างเที่ยเพิ่นโอเคเอออาจารย์สิน่าสิโอเคไงนะแม่นบ่ค่อยว่าคือยังผู้ใดว่ายินข่อยสิได้นี่ล่ะเออพ่อใหญ่เจ้าคือบ่เฮ็ดมุกออกไปบ่งหันเออเฮ็ดน้ำตกบ่งหันบ่งนี้
้ เออ อืม อืม
พี่น้อง
แนวใด
บ่ต้องบอกข่อยคันมีทุนเว้าง่ายๆว่าสิเฮ็ดให้ข่อยโทรมาเลย
เออ
ข่อยสิบอกว่าเฮ็ดบ่องใดโลด
เออ
เออของฟรี
แม่นบ่ล่ะมัน
เออบ่เอาแต่ถอนแขว <laughs> เออเอาว่ากันไปบัดที่นี่เอาฝากการฝากงานพี่น้องแล้วเนาะพี่น้องเนาะบัดที่นี่พระเอกเขมเออกะถือว่าข่อยเป็นกระบอกเสียงแทนเล่าซะทางเที่ยวผู้เพิ่นบ่ได้ยิน
เอา อืม อืม
สำหรับเจ้าภาพเจ้าการเจ้างานที่สนใจรถแห่เจริญศิลป์แล้วคิดว่าสิเอาละเออแต่ว่า
อืม
ข่อยขอจองไว้
โอ้
จองได้เด้อพี่น้องเด้อ
จองได้
เออมื้อนั้นมื้อนี้จองไว้ได้
อืม
แต่ถ้าบ่อ่ามาจำบ่ว่างมาจำกัน
อืม
ถ้าสมมุติว่ามีเจ้าภาพผู้อื่นมาแล้วเพิ่นอยากได้มื้อนั้น กะนั่นพอดีเออเพิ่นก็ขออ่าอนุญาต
เออ
เอฟ ซี แฟนคลับคือเอาผู้ที่เพิ่นพร้อมก่อน
อืม
เออเพราะว่าเพิ่นจังสิบ่ได้เสียโอกาสในตรงจุดนั้นบ่แม่นว่าเออข่อยจองข่อยจอง
อืม อืม
เออพอไปฮอดอ่ามีเจ้าภาพผู้ใหม่มาสิเอามือเดียวกันกะเดียวกัน
เพิ่นจองแล้ว
เพิ่นจองแล้วแต่ว่าบ่ทันได้วางมัดจำแม่นแหม
อืม อืม
บัดที่นี่บัดฮอดรอๆมือเพิ่นว่าบ่พร้อมเออนาคลางานบ่ได้จังซี่แหม
อืม เออ เออ
เออเพิ่นก็เลยสิเป็นการเสียโอกาสและก็เสียโอกาสสำหรับผู้ที่เพิ่นอยากใช้บริการของเจริญศิลป์
อื ม อืม ง่ายๆก็คือจองได้ จองได้สู่ผู้สู่คน
อืม
แต่ว่าสำหรับผู้ที่เพิ่นจองแล้วเพิ่นวางมัดจำก็คือ
อืม
อ่า โอกาสที่สิได้มื้อนั้นก็คือ ให้เพิ่นไปก่อน
อืม
ว่าซั่นเถาะอ่ะ
อยากให้ชัวร์คือมัดจำไว้
มัดจำไว้
เออถ้าบ่พร้อมอีหลีจังได๋ก็พูดคุยกันนั่นล่ะได้อยู่เออถ้ามีผู้อื่นมาก่อนเออก็ให้เพิ่นก่อนโลดเด้อจังซี่ก็เออืว่ากันได้แต่ว่าถ้าอ่ามีผู้เพิ่นมาเอามือเดียวกันกับข่อยโทรบอกข่อยแหน่เด้อ
อ ม อืม อืม อืมอืม
อืม
อืม
บอกยังไงว่าห้าเที่ยข่อยเออข่อยข่อยเอาอยู่ดอกข่อยอยากไปเสียโอกาสก็คือวางมัดจำก็ให้เจ้าภาพผู้อันที่มาที่สองก็จังว่ากันไปเนาะอืมเอ้า
อืม เนาะ สำหรับรถแห่ของพระเอกเขมกมลชัยรถแห่เจริญศิลป์เนาะ เพิ่นเข้าไปฟังเพิ่นเว้ากับเจ้าภาพเจ้าการเจ้างานเพิ่นก็มีหลายออปชันนำกันให้ผ่าน
อืม
อยากให้เป็นแบบใดก็ได้คือจังงานแต่งจังซี่แหม
อืมอืม
งานแต่งงานแห่นาคจังซี่อยากให้แห่นาคก่อนหรือว่าอยากให้แห่ขันหมากเจ้าบ่าวไปบ้านเจ้าสาวก่อน ยี่สิบสามสิบ นาทีจังซี่ก็ได้คือกันในเวลาสามชั่วโมงจังซี่แหม
อืม
อ่ามาตรฐานก็คือสามชั่วโมง
อืม
เริ่มต้นที่สามชั่วโมงแม่นบ่
แม่นอันนี้เรตปกติ
ปกติก็คือสามชั่วโมง
อืม
แต่ว่าสิอยากแห่เจ้าบ่าวไปอ่าหาเจ้าสาวจักครึ่งชั่วโมง
อืม
บ้านบ่ไกลกันจังซี่พะผาน
อืม
พอมันบ่เงียบบ่เหงาอืม
อืม
ให้เจ้าบ่าวย่างไปบ้านเจ้าสาวซะเงียบหลายมันก็บ่ฮึกเหิมเด้พะผาน
อืม
แม่นบ่ล่ะมันต้องมีเสียงของเสียงกลองเสียงรถแห่แน่เด้
อืม
บาดที่นี่เป็นจั่งใดสามสิบนาทีแห่ไปบ้านเจ้าสาวแล้วเรียบร้อย ให้เพิ่นพักเบรกทำพิธีทางสงฆ์เสร็จเรียบร้อยแล้วจังให้เพิ่นมาทำการแสดงต่อก็ได้อีกสองชั่วโมงครึ่งจังซี่แหมเพิ่นเว้าง่าย
อืม อืม
แม่นบ่
หรือว่าผู้ใดคิดว่าโอ้สามชั่วโมงบ่พอดอก
เออ
อืมบ่ต้องไปต่อเวลาห้างเที่ยเพิ่นมีงานหม่องอื่น
อืม
จ้างไปตั้งแต่เนิ่นๆเลย
อืม
เออมื้อนี้มื้อนี้ข่อยเป็นงานข่อยพระเอกเข็มข่อยสิเอาเออปกติสามชั่วโมงราคาส่ำนี้เห็นบ่
อืม อืม
ข่อยขอห้าเลยเออก็ราคาก็ว่ากันบัดทีนี้
อืม เออ
เออเพราะว่าห้างเที่ยบัดบัดกำลังม่วนๆอยู่เบิดเวลาละสามชั่วโมงขอต่อเนี่ยพระเอกเข็มคิดเท่าใดมันต่อบ่ได้งานหน้าท่าอยู่
อืม โอ้ ย งานหนาสายอยู่
เออกันไปผิดเวลาทางพุ่นก็สิเอาอีกละมันบ่ล่ะเออฉะนั้นแล้วเอาหม่องมันชั่ว
อืม อืมอืม ให้มันชัวร์
คิดว่าม่วนแท้ๆละสามชั่วโมงสิต่ออีกครึ่งชั่วโมงบ่หรือว่าอีกชั่วโมงหนึ่ง
อืม อืม
เอาให้มันแล้วหมองหันเลย แม่นบ่จบ
ค่ะ จบแม่นบ่
ครับ แม่น
อ้าวจังซั่นเนาะพี่น้องเนาะอันนี้สำหรับความเคลื่อนไหวล่าสุดของเขมกมลชัยรถแห่เจริญศิลป์เพิ่นก็ออกมาบ่แม่นหยังดอกขอบคุณทุกความหวังดีที่ส่งมอบให้ว่าซั่นเถาะทุกคำแนะนำคือว่ารับไว้นั่นล่ะแต่ว่าด้วยเงินทุนต้นทุนเพิ่นบ่หลายเพิ่นว่า
อืม ครับ อืม อืม
อืมก็เฮ็ดไปค่อยเป็นค่อยไปมีกำไรแล้วค่อยว่ากันต่อจังซี่แหม
โอ้ส่ำนี้ก็สุดยอดแล้ว
ส่ำนี้ก็สุดยอดแล้วแม่นบ่อ้าวไม่ผ่านการันตี
แม่น อืม การันตี
การันตีอ้าว
แต่ว่าบ่ให้ว่าสามพันสี่พันเด้อ
จั่งใด
บ่ให้ผ่าน
บ่ให้ผ่าน
ให้จ้างเลย
ให้จ้างเลย
คันผ่านนี่มันน่ากลัวว่าผ่านก่อนจังซี่แหม
ผ่านก่อน
เอาออกจากซั่นพี่น้องสำหรับมื้อนี้ก็บ่เว้าหลายใหญ่ห่างกันสิจากลาลาจากพี่น้องไปแต่เพียงส่ำนี้แล้วมาพบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสำหรับมื้อนี้ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ